อ่า
ป้าบอกแล้ว
บอกแล้วให้เขาไป
เขาเขามาให้เฮ็ดหยังแหน่
อืม
ถ่ายคลิปวิวนะถ่ายคลิปช่องมนโอม
เออ
ให้แนนนะถ่ายคลิปช่องไทเกอร์โอมให้ป้า
เออ
แล้วก็
ยกขึ้นอีกคอค่ะ
อืมเอาเฮาพะเราบอกเอาคลิปนะเลยเสยนี่ว่าละ
เออแล้วยังเว้า เอาข่อยสิไปล้างอันนี้ เจ้าก็ตั้งเอียงๆน้ำข่อยแล้วเจ้าไปตั้งข้างข่อย
ป้าแตนไปเยี่ยมลุงใครไปกับป้าบ้าง
เอายังบ่ทันได้ปล่อยบ่ขอแหน่
อัพไว้แล้วแม่ไปดูเอา
จัก จักคลิปเลิกเป็นคลิปเลิกเสยโอ้ย
อัพแล้วบ่เหมียว
เออ
เบิ่งเบิ่งเขาเบิ่งก่อนเบิ่งช่องนี้ก่อนเบิ่งตัวนี้ก่อนเรื่องเป็นเรื่องภาษากับพวกภาษากับ
ภาษามาแล้วบ่
ไม่ได้มาแล้ว
หนูเข้าบ้านไปแล้วนะ
เราไปเรื่อยๆเรา
เข้าไปแล้วบ่
อืม
เข้ามาแล้วออกไปแล้ว
อืม
อืม
เข้ามาที่ไหนแล้วแกเข้ามาอยู่บ่ไม่ได้เข้ามา
ว่าไอ้หมิว
บอกเออนึกว่าภาษาไม่แกไม่ได้มาแกไปนานู่น
ย่าคุยคนละประเด็นทำไมอ่ะ
แกไปนา
แกไปนา
โอ้ย
เดี๋ยวดูช่วยให้แกเข้ามาถ่ายคลิปนะ
ทำเมนูอะไรให้ลุงเสือกินหมิว
แอดมินสามคน
ไม่ไม่อนุญาตให้ศูนย์นะ บอกเลย
ตำละเอียดเด้อ
ทำหน้าที่อะไร
อันนี้หอมหัวใหญ่กับ อันนี้ค่อยไปขอมา <laughs> นักเลงบ่ครับ ขอแม่ค้าของคอยเด้อนี่ค่อยจะทำ
ร้านนี้ตำไม่แซ่บไม่ให้ติ ไม่ต้องคิด
เอาโลค่ะแล้วว่าลุงเสือว่าแซบกันละแซบ
แท้เมื่อวานนี้ก็นุ่งเสือกินกันแท้อยู่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักถั่วมักถั่วซีมักมักถั่วสามหน่วยมักพริกโอ้ยลุงเสือกินบ่ได้ดอก
กินได
ก็ตั้ง้ก็ใส่ให้หมดเลยทั้งนั้นอ่ะ
กินไม่ได้หมิวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันเยอะเกินไป
ทั้งนั้นก็ใส่ให้หมดเลยถั่ว
เมื่อกี้สักลูก
โอ้ยมักพริกมันใส่แดงสลานอยู่ลุงเสือมันกินบ่ได้ดอกแบบนั้น
เออ
ใส่เข้าไปเลยมักถั่วนี่โอ้ย
อ๋อ
เอาไปล่างละป้าใส่ตามเข้าไป
ดูดูคนรอกินน่ะนิ้วคนรอกินน่ะนิ้ว
มักพริกเครื่องมักพริกเครื่องโคกอ่ะ
เออ
มักถั่วสามหน่วยอ่ะ
เออ คนรอกินน่ะดูสิน่ะ
แดงสลานอยู่ หั่นใหญ่โพด เออสำนั่นละ
โอ้ยเราตำก็แหลกแล้วแม่เอ้ย บอกว่าอย่าติ
ย่าไม่คิดจะตกรถมัน
ไม่งั้นไม่ให้กิน
เปลืองอันนั้นแท้เนาะ
อะไร
โอ้โอ้โอ้ปลาลูกเรา
โอ้
ฮะ
เอาไม้ออกนะ
เอาออกนี่ไงอ้า
ทำแบบนี้แล้วหนูทำไม่เป็นเลยว่ะ
แต่พี่แอนไปว่าเธอทั้งเรื่องเรื่องนี้
โอ้โอ้ตาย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 
ใช่
เติมพลัง
เพื่อป้าแตนไปเห็นว่าอย่างเงี้ย
เขาอยู่ร้านกาแฟกันเหรอ
คิดว่าใช่นะ
สงสัยอยู่นั่นเลยมั้ง
พี่ป้อมมากินข้าวหรือยัง
ป้าป้ามากินข้าวยัง
ยัง
โอเค
ใครจะใคร
เอา
อุ้ยแม่เอา
นั่นค่อยๆเห็ดตำถ้าละผู้ใดเห็ดที่ฟังนี่ค่ะพักไผ่นี่
ป้าดาเนี่ยทำ
ไปต้มซุกี้กินเลยปุ๊
ฮะ
ไปต้ม
บ่แม่นอันผักหวานผักอันนี้
ป้าดา
ผักหวานนะเรา
หวานก็แหละประดาน่ะแหละ
เราว่าเอาไว้แกงมันประดาแล้วจงไว้เฮ้อถ้าเราแกงก็แกง
ลุงเสือกินมะเขือเทศไหม
จ้งไว้ให้แกงเอาเองเห
หืม
กินมะเขือเทศไหม
รอ
เออ
กินแต่ไม่ใส่มะนาวก็ได้
อันเล่าแกงนะมันเผ็ดเราจะเอ็ดไว้เฮ้อนะ
หนูใส่ ร้านนี้สั่งอะไรได้อย่างนั้น ได้ตรงข้าม
ไอ้น่าจะแกงกับแกง
เอาไปกินก็กิน
อืมแต่ว่าเฮาจะพัดกับพัดเฮาจะแกงกับแกงเราจงไว้เฮ้อ
บอก
อืมตัวเล่าแกงนะมันเหลือแต่โทษทีนั้นมันเหลือไม่ได้หลาย
ไม่ได้แบบที่ต้องการนะได้ตรงข้ามเพราะว่า ตามใจแม่ค้า
ได้เราแล้วว่าค่อยเอ็ดไปมันเผ็ดเราอะนะค่อยนี่แหละค่อยกินมื้อเช้าแล้วมีแซ่บท้องนะ
โอ้ยคือใส่อย่างหลายอย่างแท้น้อ
แล้วก็แซ่บท้อง
จะปล่อยคลิปป้าแตนเดินทางเลยไง
ตามใจแม่ค้าไง
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้หมิวมันอัพไว้ให้ไง
ไม่รู้เลยอ่ะ
เอา
โอ้
มันจะไปรู้
เดี๋ยวเร็วจะจะปล่อยแล้วเนี่ย
ใครโทรมา
ค่อยอะอันนี้ไปเผลอไม่ได้ไป
หนูโทรเอง
ที่นามีสำเรื่องแล้ว
โอ้ย ทำไมหลังไม่ถึง
ไหนเขาตั้งว่าอะไร
นี่นะคะทุกคน แกะใหม่เลย
อ้าว อืมแกะใหม่ก็แกะใหม่
เย้
มาลงมาเนี่ยที่ย่าท่ายางลงมายางลงมาแล้วมาไทยลูกของเสือลุง
เอานี่ไงหมิวก็เปิดแล้วนี่ไง
ไทยแล้วก็เสือ
หมิวเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไทย
อัพสองครั้งเลยเหรอหมิว
ลงถ่ายขึ้นมาแล้วก็เสือ
ไม่ มันมีอีกคลิปนึง
เอามาทำไมนาทีเท่ากัน
เออแสดง
หนูตัด
มันตัดเฉยๆ
แต่มันรูปเดียวกันเลยนะ
รูปอะไร
รูปปกอันเดียวกันเลยนะ
หนูไม่รู้เนี่ยนี่หนูไม่รู้
รูปอะไร
อ้าวทำไมอันนี้มีน้ำมนต์ด้วยล่ะ
อ๋อคิดว่าเช้า
ถ้าเป็นอันเดียวกันก็ลบ หนูไม่รู้หนูเอามาจากคลิกแชร์อีกทีนึง
น้ำมนต์เดินออกมาจาก
มาจากโอ้โหเป็น
มาชิม มาชิม
ตัวนี้นะคือของตัวนั้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันขาดอะไรปะวะ รู้สึกลืม
นั่นเป็นคลิปอันเดียวกันปกอันเดียวกันเลย
ใคร ระหว่างใครพาเออตัวนี้มัน
จอมท้องจอมท้อง
หนูไม่รู้
นครพนม
ใครจะได้พระไป
อ่าเรียบร้อยแล้วทุกคน แป๊บนึง เราทำอะไรไว้เราก็ต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนนะ
มาลุ้นกันใครจะเป็นโชเฟอร์พาไปมาดู
เก็บเก็บเก็บอืมตักใส่จานแล้วก็โชว์ดูซิมันเป็นยังไง โอ้ย
เซอร์ไพรส์ใครไม่ได้หรอก
ไป
ลุงเสือถึงต้องรีบ
ไปถ่ายกินแล้วไม่ใช่เลยลุงว่ามันก็สนใจ
ลุงเสือ เราถ้าเป็นแม่แม่ก็เห็นว่าพี่เสือ แต่ลูกตั้งก็บอกว่าลุงเสือ FC ก็จะเรียกว่าจะเรียกลุงหรือจะเรียกพี่
อ่าไก่ชะอมกดคลิปแล้ว
ไปไป
เด้งมาแล้ว
ไป ไปไปมาพ่อเสืออะไร
เออ พ่อเสือ
โอ้ย ไม่ได้หรอกขนาดเขาไปขนาดไปร้านค้ากับลุงเสือแล้วเขาบอกว่า หนูพ่ออะไรอีกไหมคะ
อะไรนะ หนูพ่ออะไรอีกเลยไหมคะบอ
อืมเพราะว่าลุงเสือเดินไปเดินมาเนาะเสร็จแล้ว
เอาไปล้าง
ถ้าไปอะถ้าไปกับลุงอนุวัฒน์ก็ปู่เหรอ
เออ ตา
ตาเหรอ
ไม่ หมอฟันยังเรียกพ่อเลย
เหรอ
ผู้ว่องกันนะจ้องกันนะ
เออ เอาโชว์โชว์หนูโชว์จาน
กันคือไม่คือไม่คือมีอ้อเดี๋ยวนี้นะยังไม่ได้เอ็นเลยอยู่
สองอันเลยถือสองอันเลย
เข้าอยู่ตรง
เมนูเช้า
ปลาแดกข้นมากทุกคนดูดูความมัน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 เหนียวเออ
ตำ ตำถั่ว เออโอเค ไปกินกัน
ลุงเสือ
มาดูฝีมือ
ว่าปูปูปูต่อเนี่ย
มาดูฝีมือ
ปูต่อเนี่ย
เขากินไอ้ไอ้เขาตำถั่ว
แม่มันเบิดเมิดเลยเด้นี่
เมิดป่ะ
บ่ได้นึ่งข้าวเหรอบ่ได้อุ่นข้าวเนาะ
หนึ่ง
คนมาเยอะได้วันเนี้ยแอดวิวแอดมินแอดเตอร์
อันนี้กินได้ไหม
กินได้ ข้าวนึ่งมื้อเช้านี่แหละ
สรุป
แล้วก็โตะไอ้หมิวนี่กินนี่ก็ติบนี่ก็กินได้ แล้วก็เนี่ยแซ่ใหม่
เอากินไปก่อนตอนเที่ยงกันแช่ไหม
ยกเอาเลย เดี๋ยวจะแซ่ไหม
แม่ไม่ได้ไปน้ำปลาบ่
ไม่ได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกเอาก่อน
ยกเอา ว่ามากินน้ำกันนี่
อืม
เอาถุงเดียวก็พอ
เออ
กินพร้อมกันเลยไหม
ดีมากเอาโค้กทีนี้
เอาอัน
ไอ้โคกสั่งน้ำยานะ
อันมื้อนี้ให้ไปซื้ออีหยัง
วันนี้จะเอาใบเสร็จมา ให้พี่จ่ายเงินค่าน้ำยา เพราะว่าสั่งน้ำยาแล้วจะถังกระจอย
เดี๋ยว เดี๋ยวมาให้
เดี๋ยวเอาใบเสร็จมาเถอะ
ได้
เอากินข้าวก่อน
เดี๋ยวส่งไปบอกปะ
แล้วพ่อได้ไปกินพูน
กินข้าว
หุ่นจะหาเส้นก็ได้ครับ
เอาเล็กอีกบ่
พ่ออ้อยเด
เดี๋ยวยืนนิ่งๆ
โอ้ยเอาเส้นเดียว
ขอให้เส้นเดียวสองหุ่นห้าเส้น
เออจัดฉากช่างหน่อยยืนนิ่งๆไม่ได้ช่างด้านหน้าสักทีเลยถ่ายแต่ด้านหลัง
เคพี่จำได้
เดี๋ยวเอ้ยกินข้าวไปส่งของไอ้ถึงทาง
จำไม่ได้ก็โทษมา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอืม
มีแล้วไปซื้อแล้วแล้ว แล้วก็ป้าเนี่ยเราโอนจ่าย
อืม
เออรีบกินรีบกินรีบกินอะ
ไปแล้วนะ
นั่นแหละป้า
จะได้ไปซื้อของ
ช่างพกมาเอานะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ขาดอย่างเดียว
เอามาดูนะฝีมือตำถั่วของ
จดจดไว้จดไว้
เอาถังน้ำแข็งไหม
เธอจดปะ
นะเชฟหมิวนะฮะ
ฮะ
อืม
พี่เสือจำได้ไหมคะจำได้จำได้พี่เสือ
วัน จำได้จำได้ วันก่อนพี่เสือ
ฮะ
จำได้
ถ่ายหมิวตำถั่วได้ตั้งเกือบหมื่นวันนี้จะได้เท่าไหร่เนาะเนี่ย
เอาแบบนี้ก็ได้ อันนั้นนะน้ำนะเอาไปเฮาอยู่อัน เอาเป็นเฮาอยู่ร้านกาแฟแล้วก็
ตีมาดูเด้อนะ
มันเย็นแล้วก็จังมันยังมาเอา
ตำถั่วแซ่บๆกับปลาดุก
เออ
จ้ะ
ย่างจากตลาดวานอนใช่ไหม
มันได้ตู้เย็นอยู่ร้านกาแฟ
ถ้าอยากไปขอน้ำแข็งเอ้ยก็ได้
ฝากเขาซื้อนะ
แล้วก็แล้วก็ย่างไปเอาน้ำแข็งน้ำ
จะมาดูรีวิว
ใช่
เขาก็ซื้อมา
อืมนั่นแหละ
น้ำแข็งเออในร้านกาแฟแล้วก็สั่งทุกวันก็ได้นะ
ให้บ่อยๆ
เออ แล้วกาแฟก็สั่งโลดสั่งป้อมเลย
แล้วกี่บาท
อืม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ตัวละสอง
จ้า
แต่อันนี้คือ
บริการทีมช่าง
อย่าบริการ
ทีมบริการทีมช่างค่ะ
บริการช่าง
มันอิ่มบ่เข้าห่อเดียวนะแพ้วเอ้ย
ตอนนี้ล่ะ เขาเพิ่มแพ้ลดหุ่นอยู่
โอ้
อ้วน
โอ้อะ
ลดหุ่นลดหุ่น
นี่เด้อันนี้เด้นี่เขียว
เดี๋ยวย่าแช่ใหม่
มันจะถอดร่างนี้แล้วมันจะเปลี่ยนร่างใหม่
อ๋อ เปลี่ยนร่างใหม่ โอเค
เพราะว่า